ดิฉันในฐานะ ตัวแทนของประชาชน อยากบอกกับประชาชนคนไทยทุกคน ว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ได้อยู่ดีๆก็ซับซ้อน แต่มีคนจงใจทำให้มันซับซ้อนเมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแก้ไขไม่ได้มันแก้ไขยากรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอก นี่คือกลไกค่ะที่ชนชั้นนำเขาวางเอาไว้และพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองอย่างถึงที่สุด ปกป้องปากท้องของพวกเขาขณะเดียวกันก็เป็นการทำลายปากท้องของพี่น้องประชาชน ท่านประธานคะดิฉันยืนตรงนี้วันนี้ในวาระนี้เพื่อต้องการที่จะสื่อสารไปยังประชาชนคนไทยทุกคน เรื่องรัฐธรรมนูญเกี่ยวข้องโดยตรงกับการมีชีวิตอยู่ของพวกคุณทุกคนในประเทศนี้ เพราะรัฐธรรมนูญคือสาเหตุของสภาพปากท้องของพี่น้องประชาชนถ้าดิฉันจะยุชวนทุกคนให้ย้อนกลับไปนึกถึงสภาพเศรษฐกิจของคนรากหญ้า10 ปีที่ผ่านมาหลังการทำรัฐประหารมันเป็นอย่างไรดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกัน ว่าย่ำแย่ทำมาหากินยากโอกาสที่จะพลิกฟื้นชีวิตไม่ต้องพูดถึงแค่มีงานทำก็บุญหัวแล้วค่ะดิ้นรนกันทุกวิถีทางเพื่อให้อยู่รอดในขณะที่คนบางกลุ่มซึ่งเป็นคนส่วนน้อยร่ำรวยขึ้นมหาศาลมีอำนาจมากขึ้นมีอำนาจทั้งทางการเมืองและอำนาจในการควบคุมและครอบงำเศรษฐกิจของประเทศนี้ ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะไม่ใช่เรื่องของบุญกรรมแต่เป็นผลจากการออกแบบโครงสร้างและกลไกทางการปกครองที่คณะรัฐประหารและพวกพ้องของเขาได้ไตร่ตรองเอาไว้แล้ว และ ท่านประธานคะต้องยอมรับว่าการพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญในประเทศไทยมันถูกทำให้เป็นเรื่องยากและไกลตัวค่ะแม้แต่นักการเมืองบางส่วนก็เลี่ยงที่จะพูดเรื่องนี้เลี่ยงที่จะอธิบายกับประชาชนอาจจะให้เหตุผลว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องการเมืองเชิงเทคนิคเหมาะกับนักกฎหมายมากกว่าและปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าด้วยเหตุผลเหล่านี้ก็ทำให้ประชาชนรู้สึกว่ารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องเข้าใจยากเป็นเรื่องการเมืองของชนชั้นนำห่างไกลกับปัญหาปากท้องของคนรากหญ้าความรู้สึกเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากการที่ประชาชนเขาไม่ตื่นรู้แต่เกิดจากการที่ชนชั้นนำพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอารัฐธรรมนูญออกห่างประชาชนทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของเราเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าและชนชั้นนำก็ทำแบบนี้จนเป็นวัฒนธรรม แม้แต่ระบบการศึกษาไทยค่ะก็สอนแค่ว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศแต่หลักสูตรไม่ได้สอนอะไรไปมากกว่านั้นค่ะไม่ได้สอนว่าประชาชนเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญไม่ได้สอนให้เข้าใจว่าทำไมทุกครั้งที่มีการต่อสู้ทางการเมืองต่างฝ่ายถึงต้องการจะเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญและไม่ได้สอนว่าทำไม หลังจากที่คณะรัฐประหารฉีกและร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่มันมักจะมีคนบางกลุ่มที่รวยขึ้นและประชาชนก็จนลง ในทางประวัติศาสตร์การฉีกรัฐธรรมนูญจากการรัฐประหารหลายครั้ง มันทำให้เกิดภาพว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องการเมืองสกปรกประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้อง บวกกับปัจจุบันค่ะหลายกลุ่มหลายองค์กรพยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขและร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่แต่ก็ต้องเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งถูกกีดกันจนกลายเป็นเรื่องเงื่อนไขทางการเมืองที่ซับซ้อนน่าเบื่อไร้ความหวังไม่มีใครอยากจะยุ่ง